สวัสดีค่ะม.4 คลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในคลิปนี้ก็คือ factorial นะ บทนิยามของ factorial นะคะ บอกว่าถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง n นะคะ มีอธิบายเพิ่มเติมว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n จะเขียนแทนด้วยตัว n แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจ อ่านว่า n factorial นะคะ หรือจะได้ยินครูหลายๆคนที่เขาอ่านใน YouTube เขาก็อ่านว่า n fact นั่นคือ n factorial เท่ากับ1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆ จนถึง n นะคะ หรือเขียนกลับกันก็คือเราจะเริ่มที่ n แล้วก็ค่อยๆลดลงไปทีละ1นะคะ มีข้อควรจำตามบทนิยามก็คือ0 fact เท่ากับ1นะคะ ข้อควรระวังก็คือ ผลบวกของ factorial นะคะ factorial บวก factorial ไม่เท่ากับผลบวกของ factorial แบบนี้ ก็คือ5 fact บวก4 fact ไม่เท่ากับ5บวก4 fact เหมือนกันผลคูณก็เหมือนกันนะคะ5 fact คูณ4 fact ไม่เท่ากับ5คูณ4 fact การหารก็เหมือนกัน4 fact หารด้วย2 fact จะไม่เท่ากับ4 4ส่วน2 fact เพราะงั้นอันนี้จำไว้ให้ดีจำไว้ให้ดีนะคะว่า คือ factorial กระจายไม่ได้ว่างั้นเถอะแจกแจงไม่ได้ กระจายไม่ได้นะคะ โอเคนะ ทีนี้มาดูค่ะ ค่าของ factorial นะคะ0 fact เท่ากับ 1 อันนี้เป็นตัวบทนิยามมัน1 fact นะคะถ้าดูตามบทนิยาม ถ้าดูตามบทนิยาม1 fact n คือ1อะเนาะ เพราะฉะนั้น1 fact ก็เท่ากับ 1 เหมือนกัน ไม่รู้จะคูณใครนะคะ2 fact ตามบทนิยามเมื่อกี้ n fact เท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณไปเรื่อยๆ จนถึงคูณ3คูณ2คูณ1อันนี้คือ n fact ถูกไหม เพราะงั้นถ้าเป็น2 fact แสดงว่า n คือ2เนาะ มันก็จะเท่ากับ2คูณ2ลบ1ใช่ไหมคะ คูณ2ลบ2ซึ่งก็หมดแล้ว ไม่รู้จะลบกับอะไรแล้วนะคะ เท่ากับ2คูณ1ใช่ไหมเท่ากับ2คูณ1เท่ากับ2 ต่อไป 3 แฟก n คือ 3 ก็จะเป็น 3 คูณ 3 ลบ 1 คูณ 3 ลบ 2 เท่ากับ 3 คูณ 2 คูณ 1 เท่ากับ 6 4 แฟกก็จะเป็น 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 เท่ากับ 4 6 24 5 แฟกก็เท่ากับ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 5 2 10 4 3 12 เท่ากับ 120 นะคะ 6 แฟก 7 แฟก 8 แฟก ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ไปหาเอง 7 แฟกกับ 8 แฟกนะคะ ไปหาค่าเองว่าเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จงหาค่าของ 2 คูณด้วย 5 แฟกนะคะ เราก็จะเขียน 2 คูณ ทีนี้ 5 แฟกตัวนี้นะคะ ครูจะเขียนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนเต็มเนาะ ก็คือกระจายมันออกมาตามนิยามของมันนะคะ ก็จะได้ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 เมื่อกี้ 5 แฟกเท่ากับ 120 เนาะ 3 4 12 5 2 10 12 คูณ 10 ได้ 120 120 คูณ 2 เป็น 240 9 แฟกหารด้วย 7 แฟกนะคะ 9 แฟกเท่ากับ 9 คูณ 8 คูณ 7 แฟก ครูไม่กระจาย 7 แฟก ครูจะเขียนอย่างนี้เลย ได้เท่ากับ สังเกตว่า 7 แฟกมันจะสามารถตัดทอนกันได้ 7 แฟกหาร 7 แฟกได้ 1 เพราะอะไรทำไมครูถึงไม่กระจาย อันนี้เดี๋ยวทดให้ดูนะ ถ้าเกิดครูกระจาย 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ส่วนด้วย 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 สังเกตว่าทั้งชุด ตัวเลขเดียวกันใช่ไหม สุดท้ายแล้วต่อให้คูณหรือไม่คูณ ต่อให้หาเป็นผลคูณเป็นจำนวนเต็มออกมาหรือไม่ สุดท้ายมันก็คือตัดทอนกันได้อยู่ดี มันก็คือ 1 อยู่ดี ถูกไหม เพราะงั้นครูก็เลยไม่กระจายนะคะ ติดมันไว้ในรูป 7 แฟกเหมือนเดิม เพื่อให้เขียนสั้นลง 9 8 72 ตอบแล้วค่ะ คำตอบคือ 72 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 4 แฟก คูณ6แฟกครูไม่กระจาย แต่ครูมากระจาย8แฟกซึ่งเป็นตัวส่วนนะคะ เป็น8คูณ7คูณ6แฟก6แฟกหารกับ6แฟกตรงนี้ตัดทอนได้1ตัวเศษครูจะเหลือ4แฟกไว้ก่อน ตัวเศษครูเหลือ4แฟกนะคะ ตัวส่วน8 7 56ยังไม่คูณ ยังไม่คูณนะคะ ครูกระจายตัวเศษออกมาครั้งหนึ่ง4คูณ3คูณ2คูณ1ตัวส่วนเหลือ8คูณ7มันจะมีจำนวนที่สามารถตัดทอนกันได้ระหว่างเศษกับส่วนค่ะ ก็คือ8แล้วก็4กับ2นะคะ4 2 8ครูตัดทีเดียวเลยนะ4 2 8คูณกันได้8 8หาร8ได้1นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษครูจะเหลือ3คูณ1ในขณะที่ตัวส่วนครูเหลือ7ตัวเดียว ผลลัพธ์ก็คือ3ส่วน7ต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4 n บวก1แฟกหารด้วยหรือส่วนด้วย n ลบ1แฟกตามบทนิยาม n บวก1แฟกมันจะเท่ากับ n บวก1คูณ n บวก1ลบ1ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ n ลบ1แฟกเลียนแบบข้อข้างบนมาแบบนี้ ลักษณะเดียวกัน ตอนนี้ n บวก1ก็คือ9ใช่ไหมคะ แล้วก็ n บวก1ลบ1ก็คือ8 n ลบ1แฟกก็คือ7แฟกเลียนแบบมาเลยตัวต่อตัว ตัวส่วน n ลบ1แฟกไม่กระจาย เพราะครูต้องการที่จะใช้ n ลบ1แฟกตัดทอนกัน ตัวนี้หารกันได้1นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น n บวก1คูณ n บวก1ลบ1ซึ่ง1ลบ1ตรงนี้คือ0ใช่ไหม n บวก0ก็คือ n เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ n คูณอยู่กับ n บวก1จะตอบในรูปตัวประกอบแบบนี้ก็ได้นะคะ จะตอบในรูปตัวประกอบแบบนี้ก็ได้ หรือจะคูณมันออกมาเป็น n กำลังสองบวก n ก็ได้แล้วแต่นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ จงหาค่าของ n ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เริ่มวิธีทำลอกโจทย์ก่อน n fact ส่วนด้วย n ลบ2 fact เท่ากับ 132 ถ้ายังอยู่ในรูป factorial อย่างเงี้ย มันหาคำตอบได้แหละ แต่ต้องใช้การแทนค่าซึ่งลำบากลำบนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามถอดเอา factorial ออกไปโดยการกระจาย factorial ตามนิยามนะคะ ก็จะเป็น ขอขยายหน่อย ก็จะเป็น n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2 fact ส่วนด้วย n ลบ2 fact ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะการกระจาย factorial ก็คือการลดหลั่นทีละ1หรือเพิ่มขึ้นทีละ1ขึ้นอยู่กับความถนัดของเราว่าเราถนัดแบบเพิ่มหรือแบบลด อะไรคือแบบเพิ่มแบบลด นี่ไงตามบทนิยาม อันนี้คือแบบลด อันนี้เรียกว่าเขียนแบบลดหลั่น ก็คือ n แล้วก็ลบลงไปทีละ1ทีละ1เรื่อยๆนะคะ เช่น10 fact มันก็จะเขียน n คือ10ถูกไหม แล้วก็ลดลงไปทีละ1ทีละ1ไปเรื่อยๆ เนาะ กับถ้าแบบเพิ่ม n fact สมมุติที่9 fact เราก็เริ่มตั้งแต่1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณ8คูณ9ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ ว่าโจทย์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้แบบไหน ซึ่งตอนนี้โจทย์ที่มีอยู่เนี่ยครูจำเป็นจะต้องใช้แบบเขียนลดครูก็เขียนแบบลดลงไป มันลดทีละ1เนาะนะคะ ต่อไป สังเกตว่าตอนนี้ n ลบ2 fact ตัดทอนได้ ครูก็ตัดหารกันได้1เพราะฉะนั้นข้างซ้ายของสมการครูจะเหลือ n กำลังสองลบ n นะคะ ข้างขวาของสมการครูจะเหลือ 132 ครูย้าย 132 มาลบเลยนะ ข้างขวาของสมการเป็น0แก้สมการพหุนามค่ะ ตัวนี้คือสมการพหุนามนะคะ สมการกำลังสอง วงเล็บแรกเป็น n วงเล็บที่2ก็เป็น n อะไรเอ่ย คูณกันได้ลบ132 บวกกันได้ลบ1 11 11 121 11 12 132 บวกและลบ คือถ้าบวกแล้วยังต้องติดลบใช่ไหม แสดงว่าตัวมากจะต้องเป็นลบ และตัวน้อยต้องเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้น n ของครูก็คือลบ11กับ 12 ทีนี้มาดูตามนิยามก่อนนะคะ ตามนิยามของ factorial n จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นข้อนี้นะคะ ข้อนี้เวลาสรุปคำตอบ เราจะสรุปคำตอบได้แค่จำนวนเดียวเท่านั้นก็คือ ครูขอเลื่อนขึ้นนะ ข้อนี้เวลาสรุปคำตอบเราจะสรุปได้แค่จำนวนเดียวเท่านั้น ก็คือเราจะต้องใช้ n ค่าที่เป็นบวกที่หามาได้นะคะ ดังนั้น n เท่ากับ 12